สวัสดีจ้ะพี่น้องสวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้สัญญาแกงไตปลากินอีกแล้วค่ะ วันนี้จะกิน แกงไตปลากับไข่ต้ม ขาด สัญญาขาดไม่ได้เลยสัญญาหิวรู้สึกหิวอะเพราะว่าช่วงนี้ ฟักทอง มันออกลูกเยอะไง นี่ใส่หน่อไม้ใส่ฟักทองดูสิ มะเขือใส่สตอด้วยนะคะใส่สตอข้างในด้วยเนี่ย ใส่สตอด้วย สัญญาใส่ปลาทูนะวันนี้ ใส่สตอ ดูสิคะ ความแซ่บข้างนัว มันจะกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะโอเคค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้มาเสนอรายการอะไรรู้เปล่า <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ซอนยาค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ซอนยานะคะมาเด้อกินข้าวไข่ต้มแล้วก็ มีแกง ไตปลาแกงไตปลานะคะ มีพริกน้ำปลา นี่ กินแบบนี้ค่ะกิน แบบนี้แหละค่ะ สไตล์ซอน ไม่ต้องอะไรมากมาย ข้าวสวยนะคะ มาเด้อมาเด้อค่ะทุกคน ไม่ต้องมีผักไม่มีวันนี้ไม่มีผักนะคะ ผักอยู่ในจานหมดแล้ว <laughs> มาค่ะ กินง่ายอยู่ง่าย ต้มฉ่ำๆ คลุกเลยวันนี้ ไม่เอาข้นเอาน้ำสดด้วยไงวันนี้ แกง อากาศร้อนเหมือนเดิม เมื่อวาน ทำข้าวเสร็จ ตอนยากก็ไปทุ่งนาเนาะ ก็ เป็นลมค่ะร้อน ร้อนมาก ลูกชายเอา กระโถนมา เวียนหัวมาก เอายาดมมาให้ โอ๊ย มันร้อนเกินอ่ะ อร่อยจ้ะ ถึงเย็นแล้วยังร้อนอยู่เลยค่ะ ร้อนแต่อยากกินอะไรที่เผ็ดๆ กินข้าว สัญญาหิว ใส่ปลาทู ถูกสองตัว หม้อเบ้อเร่อเลย แกงไว้แช่ตู้เย็นกิน ไม่ต้องแกงบ่อยไง เวลากินก็เอามาอุ่น อร่อยค่ะ มาเด้อทุกคน ขาดผักค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ พริก
สาวบ้านนา เกิดมาไม่สมใจปองอาบน้ำคลองผุดพองแท่น้ำประปา
อืม อร่อยมาก คน กินง่ายอยู่ง่ายค่ะจริงๆ กินน้ำอร่อยมากอร่อยจริงๆค่ะ ก็ สัญญาก็กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ แต่ว่าแซ่บ นะคะ โอเคค่ะสัญญาก็มาแป๊บไปปั๊บค่ะ สัญญาต้อง ไปแล้วค่ะ ทำอย่างอื่นต่อนะคะโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อิ่มค่ะ ความร้อนที่มาเยือนค่ะโอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ